อ่ะเป็นไงบ้างคะสองหนุ่มช่วงนี้เหมือนแอบจะซุ่มไปทำอะไรบางอย่างอยู่
โอ้ย
ซุ่มทำอะไรบางอย่าง
เรากำลังซุ่ม ซิงเกิลสองอยู่ซุ่มซิงเกิลสองของเด็กใช่ก็ตอ่นนี้อยู่ใน
<laughs> อ๋อซุ่มซิงเกิลสองใช
process ในการจะออกเพลง
ใช่ครับ
ตอนเนี้ยเราได้ ซ้อม
ซ้อมแล้วซ้อมเต้นแล้วเริ่มซ้อมเต้นแล้วอัดเพลงแล้ว
เต้นแล้ว ใช่อัดเพลงแล้ว
ใช่ครับ
ก็ต้องรอดู
หนูมีเวลากันเหรอแค่มีเวลารวมตัวกันอะ
ใช่ แล้ว
มีจริงว่าอยากรู้
แล้วชอบตรงที่ล็อกแรกแล้วหัวข้อหัวเดียวกันนะแต่ข้างในคนละเรื่อง
<laughs>
จริงรู้สึกว่าในเวลาในการรวมตัวกันเนี่ยรู้สึกแบบ
เออ
ยากมากเพราะรุ่นพี่แต่ละคนคืออย่างเช่นวันเนี้ยพี่อูเซฟอยู่จีน
อืม อ่า ใช่อูอยู่
เออ
พี่อูอยู่จีน
จีน
เออ
อ่า
พี่เตอร์ยิมกับพี่เจมส์ก็น่าจะทำงานอยู่อะไรเงี้ย
อืมใช่ครับ
ก็รู้สึกว่าแบบ การรวมตัวครั้งหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้เวลามากๆในการซ้อมหรือว่าอะไรเงี้ยก็ ฝากทุกคนติดตามซิงเกิลสองด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แต่เราก็ยังจะทำซิงเกิลสองอยู่
ใช่เราทำอยู่เราทำ
ใช่ครับแล้วก็พยายาม หาแกปเวลาว่างของทุกคนแบบ
เออ
ใช่
ดึกๆอะไรอย่างงี้
เออ
ใช่
แล้วต้องคุยกันยังไงในวงอ่ะเพราะว่าเป็นวงที่เอาจริงนะ เป็นวงที่คิวการรวมตัวกันยากมากนะ
เออ
โหคิวกันลงตัวยัง
จุดพลุเลยนะเวลาที่
<laughs> รวมตัว
รวมวงกันครบอะ
เออใช่เพราะว่าที่จริง หายากมากที่จะรวมครบทุกคน
มันยากเนาะ
จริง
แบบหกคนจริงๆอะไรเงี้ย
เออ
คือทุกครั้งที่รวมตัวกันได้เนี่ยเราก็พยายามแบบ เล่นกันน้อยที่สุด
โอ้โห
เพราะว่าเดี๋ยวจะแบบ
เอาไม่ได้เนื้องาน
ใช่ไม่ได้เนื้องาน
ใช่หรือเปล่าเต๋
แล้วหนึ่งนะ
<laughs> ครับ
พี่ป๋อใครเล่น
ครับ หลักๆก็มี <laughs> ตีก็เล่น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 บ่อยแต่ว่าก็มี part จริงจังเหมือนกันเออ
ฉันชอบคำว่าไม่ใช่เล่นบ้างเลยนะเล่นบ่อย
<laughs> เออเล่นบ่อยแต่ว่า
เล่นบ้าง
ใช่เขาบอกเล่นบ่อย
เล่นบ้างก็ได้อะเล่นบ้างก็ได้ โอเค
แต่แบบแต่มันต้องแบบ manage กันยังไงอะในเมื่อแบบหกคน
หกคนคือเอาจริงเหมือนเราก็กางตารางงานของทุกคนมาแล้วก็
ใช่
หาตรงกลางถ้า วันไหนกลางวันไม่ได้เราก็ต้องแบบไปแบบหลังอีเวนต์เลยแบบตอนดึกเลยอะไรเงี้ยครับอืมใช่
แต่เราต้องทำอย่างอื่นไง
ใช่แล้วก็
การพักผ่อนมันพอเหรอคะเพราะว่าแบบคุณก็ซีรีส์ก็ต้องถ่าย
ครับ
วงก็ต้องซ้อมนู่นนั่นนี่
ใช่ครับ
อันนี้เอาจริงๆเรื่องการพักผ่อนเราก็พักผ่อนเพียงพออยู่ในระดับหนึ่งครับทุกคนเพราะว่าเอาจริงในตารางอะไรเงี้ยทุกคนแบบว่าทีมงานหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็พยายามให้แบบงานมันอยู่ใน scope ที่เรายังได้พักผ่อนอยู่ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่
อ่าใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเราพักผ่อนน้อยแล้ว แบบ โทรมๆเนี่ยก็มิเล่เลย
<laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
<laughs>
สุดยอดสุดยอด
เอออืม
แต่ว่าหลายคนพอล่าสุดคือหลายคนตามหาตัวพี่ป๋อพี่ป๋อพี่ป๋อไปไหนมาคะ
อ๋อใช่
ตอนไหนอ่ะ
ใช่
ไม่คือแบบว่าคือพี่หมามีทุกคนเขาก็ตามหาพี่ป๋อเพราะว่าตีเนี่ยช่วงหลังมาจะรู้สึกว่าตีจะเล่นเอ็กบ่อย
อ่า
เพราะว่าแบบชอบไปแซวรุ่นพี่อะไรแบบนี้แต่ว่าพี่ป๋อเขาจะซุ่มแบบ
อ่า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 
ทำบททำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้เออ
อ๋อ อ๋อจำได้แล้ววันนั้นเออ
อ่าใช่
เออ
พี่ป๋อไปไหนมาคะ
ใช่ครับ ผมก็อยู่บ้านนั่นแหละครับกำลังนั่งทำบทอยู่แล้วตีก็ไลน์มา ว่า อะไรนะ
ว่าแบบ
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่แบบมีคนคิดถึงนะอะไรอย่างงี้
เออ
หมายถึงใครหรอ
หมายถึงใครแฟนคลับหรือว่าใคร
พี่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 แฟนคลับพี่พี่หมามีใช
เราพิมพ์ไปว่าอะไร
่
เอา
นะ
ทำอะไรอยู่
แล้ว
เออ
มีพี่พี่ทุกคนคิดถึง
อ๋อแล้วใครโทร
ฮะ
เอ้ยแล้วใครไลน์ใครโทรแล้วใครไลน์
<laughs>
ใครเอาตีไลน์ไปมาก่อนใช่
ตีตีไลน์ตีไลน์
ก็เลย
แล้วพี่ป๋อตอบไปว่าอะไรคะ
ก็บอกว่าทำบทอยู่ว่าไง
ทำบทอยู่ว่าไงว่าไง
เออเอ้ยเป๊ะมาก
ตีก็เลยบอกว่า เออตีเลยบอกไม่มีอะไรแบบมีคนคิดถึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเอาความคิดถึงเนี่ยไปฝากพี่ๆทุกคนนะอะไรอย่าง
เออ
แล้วพี่
อ๋
งี้
ป๋อถามไหมคะว่าใครคิดถึง
อ คือ เขาไม่บอกก็เลยไม่ถาม
อ๋อ
เออ
ไม่ได้อยากรู้หรอว่าใครคิดถึง
<laughs>
<laughs>
คือมันก็ต้องทำให้ ความคิดถึงทำงานกันบ้างเออ
อ๋อ
ฮะ
หมายถึง
ทำงานกัน
พี่ๆเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานไงใช่
<laughs> ใช่
หรอ
ใช่ไม่ถึงพี่ทุกคน
อ้าวเราไม่ได้ไปถ่ายซีรีส์กันเหรอ
ถ่ายซีรีส์ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ถ่ายถ่ายครับถ่าย
เป็นไงบ้างคะซีรีส์
ใช่
หืม
ทำงานกันหนักเลยไหมคะ
โห เอาจริงก็หนักอยู่ครับเพราะว่า
ดูเดือดเลย
ดูเดือดเลยเข้มข้นมาก
เข้มข้น มีหลายรสชาติมีทั้งหวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดมัน
มี เปรี้ยวนี่เป็นไง
เราเล่นเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
<laughs>
เอา
เอาเป็นว่ามีครบทุกรสทุกอารมณ์
ใช่ครบ
อ่า
เออ
ทุกรส
มันแตกต่างจากเรื่องที่แล้วไปเยอะไหมคะ
โหแตกต่างเรื่องเยอะอยู่ในการ manage เวลาของตัวเองเพราะว่าตอนอย่างเป็นพันลีใกล้ใจตอนกินบนฟ้าก็
อ่า
เหมือนเราไม่ใช่คู่หนึ่งคู่หลักไง
ไม่ใช่ main ไม่ใช่
อ่า
main
ไม่ใช่เมนแล้วก็
เราจะมี
เวลาพัก
เวลาพักเยอะกว่ามีเวลาใน
ใช
เรามี
การ
่
เวลา
ทำบทเยอะกว่าในการแบบทบทวนบทเรียนเยอะกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเป็น
ใช่ อืม
main หลักปุ๊บเรารู้สึกว่าเราต้องมีความรับผิดชอบมากๆกว่าเดิมเนี่ยพอบทมาปุ๊บเราก็ต้องรีบรีบจัดการบทเลยเพื่อที่เราเข้าหน้าเซตเราจะได้แบบ
ใช่ อืม พร้อมเลยเพราะว่า
ชำนาญ
อืม
มันเหมือน เวลาคือตั้งแต่เรามาเป็นเมนคือ ทุกคิวจะต้อง ทุกซีนจะมีเราใช่
ใช่ทุกซีนคือตั้งแต่เช้ายันแบบยันค่ำๆเลยคือจะมี ด้วงแล้วก็มีฉิน
มีสินใช่
ใช่ ก็ในเวลาพักเที่ยงหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ รับผิดชอบตัวเองให้ได้
อืม
ตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคิด
โห
พี่ปอถอนหายใจ
ว่า ประมาณ
พี่บอกอย่าถอนหายใจสิ
เกินครึ่งยัง
ยังไม่เกินครึ่ง
ยังไม่เกินครึ่ง
อ่
ครับยังไม่
ยังไม่เกินครึ่ง
น่าจะประมาณ20-30ป่ะ
า
ประมาณ20-30
เออเป็นไง20-30ที่ถ่ายไปมันยิ้มแค่ไหน
ครับ
มันยิ้มแค่ไหนอะฮะ
เออ
คือเอาจริงๆตอนนี้มันก็
ใจฟูไหม
มัน fulfill นะ fulfill เลยมันก็โดดไปโดดมาแ
เออฟูฟิลนะ เออ
อ่า
ล้วก็ มียิ้มบ้างขมบ้าง
เออ
อ่าใช่ครับ
สลับกันไปครับ
เออ
อืม
แต่เท่าที่ถ่ายมาก็คือคนดูก็คือเตรียมยิ้มได้เลย
ใช่ทุกคนก็เตรียมยิ้มได้เลยว่าที่เราถ่ายมาเนี่ยพวกเราตั้งใจกันมาก
ใช่หวังว่าทุกคนจะชอบ
พอ พอกลับมาเล่นด้วยกัน เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ติเป็นยังไงบ้างจากเรื่องที่แล้วมาจนถึงเรื่องนี้
อ๋อ ก็ คือจากเรื่องที่แล้วเราถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วไง
อ่าอ่าอ่า
ของกี่หมื่นฟ้าเราก็อาจจะยังไม่ได้สนิทกันแบบ ขั้นตอนเนี้ยเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยกันเจอกันทุกวัน
อ่า
ซ้อมอีเวนต์ถ่าย
ทุกวันนี้ถือว่าเราสนิทกันแบบ มากขึ้นกว่าเดิมแบบ
เยอะ
จากตอนนั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็
ครับ
ก็ พูดเยอะขึ้นเยอะเลย
อ่าพูดเยอะขึ้น
เยอะกว่าตอนแรกเหรอ
เนี่ย เยอะกว่าตอนแรกอีกแบบทุกวันนี้คือพี่ป๋อชวนเล่นแบบชวนเล่นแล้ว
อ๋อครับ
คือพี่ป๋อแบบชวนเล่นมากขึ้นเลยอ่ะ
อ่า
เออ
คือปกติเราจะเป็นคนดึง
ใช่ครับ
energy เขาแบบให้เขาดึงขึ้นมาอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าซึ่งหลังๆมาเริ่มแบบ
อ่า
balance กันแล้ว
อ่าใช่ผลัดกันดึงผลัดกันดึง
ผัดกันดึงผัดกันดึง
คือตอนนี้เป็นกลายเป็นพี่ป๋อชวนเล่นแล้ว
ใช่มีบ้างมีบ้าง
มีบ้างแล้วแต่วัน
เดี๋ยวว่า
<laughs> แล้วแต่วัน
แต่ส่วนใหญ่ยังเป็นตีอยู่
ใช่
เออเออเออคือ
อ่า
support กัน อยู่ตลอดเวลา
อืมใช่ครับ
ครับ
แล้วติอะคะพี่พอเล่นเรื่องนี้พี่ป๋อเป็นยังไงบ้างจากเรื่องที่แล้ว
ตื่นเต้นนะเรื่องนี้ตื่นเต้นกว่าเดิม
ทำไมอะ
เออ
เพราะว่ารู้สึกว่าเราต้องไป หมายถึงว่าตัวละครเราต้องไปตามจีบเขาไง
เออ อ่า
อ่
เออ
อ๋อครั้งที่แล้วเขาตามจีบ
า
เออ
เราเออเออเออ
แล้วคราวนี้เราก็รู้สึกแบบ <laughs> มันก็รู้สึกฮอปบ้างที่แบบว่าแบบเราต้องไปหาเขาจีบ
อ่า
เดี๋ยว
เขาอะไร
เออ
นะเราตามจีบเขาแล้วเขาเป็นยังไงวะ
แต่เราเขินเองอะ
เอา เอาเอา
<laughs> ตี
<laughs> เออ
เออทำไมตัวละครนี้มัน
เออ
จักรจี้เหรอลูก
มันไม่จักจี้ครับมันเขาน่ารักเขาน่ารักสำหรับตีแบบ
เออเออเออ
ด้วงเป็นตัวละครที่น่ารักมากแล้วแบบว่าเป็นแบบ
ค่อนข้างเหมือนตีอะ
เออเหมือนตีเหมือนตี
อ๋อเหมือนตี
เออ ได้ครับ
อ่ะแล้วตอนไปจีบเขาเขินเหรอคะ
เขินนะเขิน
ปกติเราก็เล่นมุกอยู่แล้วปะ
คือเรามองโลกในแง่บวก
อ่า
คือ มันจะเรียก spoil ไหมเนี่ย
เอา
เอานิดนึงนิดนึงอันนิดนึงก็คือเหมือนแบบว่าทุกครั้งที่เราจะไปจีบอะไรเงี้ยคือเนื้อเรื่องเรา
อ่ะ
spoil เยอะไม่ได้แต่ว่าเราจะไปจีบแบบว่าเราก็จะมองโลกในแง่ดีเวลาเขาพูดอะไรกลับมาเราก็จะอุ้ยแปลว่าเธอชอบเราเหรออะไรประมาณ
อืม
เราลอง
นี้
อืม
ซิลองซิอยากดูสักมุกอะ เอาให้ฮอปนะยืน
อ่ะ
โ
อยู่ตรงเนี้ย
สมมุติสมมุติ
ห
เออเรามุกนั้นจะดูว่าฮอปไหม
อ่ะสมมติ เธอวันนี้เดี๋ยว ด้วงซื้อมิลเล่ให้
เออ ซื้อให้ทำไมซื้อให้ทำ
เวลาเธอทาเธอจะได้นึกถึงแต่หน้าด้วงไง
เออ
โห โอเค
แป๊บนึงนะตีแกฮอปเองค่ะบทไม่ได้เป็นอะไรแกฮอปเองค่ะ
เอาแค่แบบว่าประมาณนี้เลย
<laughs>
เออ
โอ้
เออ
เออ
อืม
เออก็ถนัดเลยสายนี้สายเราเลย
ใครเขินกว่ากัน
ใช่
เวลาเนี่ย
ตีคนเดียวแล้วนะ
มีบ้างมีบ้าง
เออ
ไม่ได้ถามว่าใครเขินกว่า
เออ
อ๋อสิสิ
กันมีบ้างคืออะไร
ไม่รู้ว่า
เออ อาจจะ
เออแล้วมันหวน
ใครเขินกว่ากันคะพี่ป๋อ
หวน
ผลัดกันมั้งครับน่าผลัดกัน
เออ ส่วนตัวเขินไหมพี่เผาเวลาเจอน้องแบบรู้แหละว่ามันคือบทละครอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเลย
มีไหมคะ นะ
ฮะ
หมายถึงว่าชอบบท <laughs> ชอบบทชอบบท
อ๋อ
หมายถึงว่าชอบด้วง
ไม่มีใครเล่นเล่นเองนะ ไม่มีใครเล่นกันเล่นเองนะ
หมายถึงว่าชอบด้วงชอบด้วง
ฮะ
<laughs> ครับ
อ้าวชอบด้วงไม่ชอบพี่ป๋อ
อ่ะ
ด้วงไม่ ค่ะคุณหมอ
เอาเป็นว่ารอ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวรอ
อ่ะ
รอ
ดูจะ
โอเคครับ
รอรอ
รอดูรอ
น่าจะเป็นปีหน้าเนาะ
ครับ
น่าจะเป็น คิดว่าอาจจะเป็น
ไม่ช้าไม่เร็ว
อืมไม่ช้าไม่เร็ว
อ่ะ
ไม่ช้า
<laughs>
ก็เมื่อคืน
ไม่เร็ว
ขอโทษนะที่
เมื่อเช้าแบบว่าเห็นที่เมื่อคืนนี้บอบไลฟ์พี่ออฟบอกว่าไม่ช้าไม่เร็วก็เลยตอบแบบพี่ออปชั่นเลย
อ๋อ
อืม
ก็รอดูกัน
ใช่ครับ
ได้รอดูครับรอดูก็
อุ้ย
ได้ครับได้ก็ฝากด้วยนะครับด้วงกับเธอ
ฮะ ได้คือดูได้เลย
ไม่หมายถึงว่าถ้าเขาขอดูก็ดูได้เลย
<laughs> อ๋อ
เออ
อืมครับ
เอาฝากผลงานหน่อยลูกมีผลงานอะไรให้
อ่ะ
อ่ะ
ติดตามบ้างครับ
ครับก็ตอนนี้เรากำลังถ่ายด้วงกับเธออยู่ก็
ครับ
ฝากด้วงกับเธอด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะพวกเราเต็มที่มากๆครับมากๆจริง
ครับผม แล้วก็ฝากซิงเกิล2ของ Dex ด้วยครับผมตอนนี้คือใกล้ปล่อยแล้วจริงๆ
ๆครับใกล้ปล่อยแล้วแหละอืม
แล้วก็ฝากผลงานอื่นของบ้านดูมันดีด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ฮะ